สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอทางช่องKoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชม ดอกไม้สวยๆนะครับ ในงาน เชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 20 นะครับ ตรงหน้าทางเข้างานก็จะมีซุ้มประตูดอกไม้สวยๆนะครับ สีเหลือง อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนนี่ มีการขายของนักท่องเที่ยวหนาแน่นนะครับ เราก็เลยมากลางวัน มาถ่ายภาพสวยๆให้ท่านได้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มประตูเข้างานนะครับ จะพาท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้เป็นโซนน้ำตกสวยๆนะครับ พร้อมกับ ละอองน้ำนะครับ น้ำตกสองที่นะครับ สวยงามมาก เดินมาก็จะมีที่ถ่ายภาพนะครับ เป็น หุ่นชาวเหนือนะครับ สวัสดีถ่ายสำหรับถ่ายภาพกัน หลายท่านก็มารอถ่ายภาพกันณจุดนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นี่ก็เป็นซุ้มประตูนะครับ เข้างานมี นางฟ้านะครับ นางฟ้าดนตรีสอง องค์นะครับ เข้างานมาก็จะเป็นซุ้มประตูกล้วยไม้สีขาวนะครับ สองฝั่งก็จะเป็น ดอกไม้นะครับ จุดเด่นก็คือด้านหน้านี่นะครับ เป็นดอก ทิวลิป นะครับ ทิวลิปสีเหลืองสีชมพูนะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกัน มาถึงจุดนี้นะครับ เป็นอุโมงค์กล้วยไม้นะครับ สวยงามมาก กล้วยไม้ สีชมพูขาวชมพูนะครับ ทั้งอุโมงค์เลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายภาพกัน สวยงามครับ เย็นสดชื่นร่มรื่นหอมมากครับ บริเวณนี้ ยาวอยู่นะครับ เดินไปข้างหน้านู่นครับ นักท่องเที่ยวถ่ายภาพกันหลายจุดเราต้องชะลอแป๊บนึง ดอกไม้สวยและเป็นอุโมงค์ยาวเป็นกล้วยไม้ล้วนๆเลยนะครับ มาถึงจุดด้านหน้านะครับ ทางออกอุโมงค์กล้วยไม้ ตรงบริเวณนี้ที่เป็นจุด ด้านหลังของเวทีการแสดงครับเป็นตัวหนังสือว่า เลิฟยูนะครับ ตัวใหญ่ๆนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกันบริเวณนี้ ก็จะเดิน พาท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ถ้ามาชมตอนกลางคืนจะมีแสงไฟ แสงสีสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เรามากลางวัน ก็จะเห็นความสดใสของดอกไม้โดยตรงเลยนะครับ ไม่มีแสงสีแสงไฟ ถ้าจะดีให้ดีนะครับ ต้องมาชมตอนกลางคืนตอนหัวค่ำด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็มีศิลปินมาวาดภาพดอกไม้นะครับ สวยงาม น่าจะวาดเพื่อฝึกฝนและก็จำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ ไม่ได้สอบถามโดยตรงนะครับ จุดนี้เป็นดอกลิลลี่นะครับ ลิลลี่สวยๆ สีขาวชมพูอ่อนๆ เชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 20 นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ไปจนถึง วันที่ 15 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ หลายท่านยังไม่มีโอกาสได้มายังมีเวลานะครับ จนถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับ อันนี้เราเดิน พาท่านชมมาด้านหลังแล้วนะครับ หลายจุดสวยงามครับ ถ่ายมาให้ท่านได้ชมทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกลิลลี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณด้าน นี่ก็จะเป็นรอบๆก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายภาพกันเป็นกล้วยไม้ เชียงรายดอกไม้งามนี่นะครับ จัดที่สวนตุงและโคมนะครับ เทศบาลเมือง เชียงราย สามารถมาชมได้ ตลอดวันไปถึง ตอนกลางคืนนะครับ สำหรับวันเสาร์ก็จะมีการแสดงดนตรี ของนักร้อง ดนตรีที่มีชื่อเสียงนะครับ มาแสดงทุกวันเสาร์ ส่วนวันอื่นๆก็จะมีการแสดงดนตรี บ้างนะครับ แต่จะเป็นดนตรีทั่วไป เน้นเฉพาะวันเสาร์นะครับ มีนักดนตรีรับเชิญหลายท่านมาในวันเสาร์ มาตรงจุดนี้นะครับ สะดุดตาครับ พริกประดับนะครับ สวยงามมากครับ พริกประดับดก เต็มต้นเลยนะครับ ต้นเล็กๆ สวยงามดกมาก ห้ามจับนะครับ เป็นจุดแสดงนะครับ พริกประดับนะครับ มีทุกสีเลยนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นส้มเล็กส้มจิ๋วนะครับ เป็นของจริงนะครับ ห้ามจับ เป็นส้มจิ๋ว ส้มเล็กมาก เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ น่าสนใจ เราจะวนมาเรื่อยๆนะครับ วนมาเกือบจะถึงด้านหน้าของ ทางเข้านะครับ มีดอกไม้สวยๆ กลางคืนจะสวยมากนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาขอแนะนำมา ตอนหัวค่ำแล้วก็ต่อยาวไปถึงกลางคืนนะครับ ตรงทางก่อนทางเข้ามาซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นจำลองบอลลูน ภาพจำลองบอลลูนนี่ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกหนึ่งอย่างนะครับ ในจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะงาน วันที่ 14 กุมภาที่บริเวณสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ ก็เลยเอามาจัดแสดง เป็นตัวอย่างประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะครับ ตอนกลางวันนี้นักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นเหมือนกลางคืนนะครับ ถ้าท่านจะมาถ่ายภาพ ส่วนตัวหรือว่าไม่ต้องการให้ติดภาพ คนอื่นก็แนะนำให้มากลางวัน ถ้ามากลางคืนนี่นักท่องเที่ยวหนาแน่นอาจจะเบียดเสียดกันนะครับ จุดนี้เป็นสะพานสีม่วงนะครับ ขึ้นชมวิวสวยๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นครบรอบไปถึงด้านหน้าแล้วนะครับ ที่เราเข้ามา ตรง ไกลๆที่เป็นซุ้มประตูนะครับ ตอนเราเข้ามาครั้งแรก อันนี้เราเดินมาจนวนจนครบรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินมาชม บริเวณดนตรีหน้าลานดนตรีแสดงนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็น ดอกไม้สวยๆเรียงเป็นระดับชั้นเป็น คล้ายๆขั้นบันไดสำหรับถ่ายภาพนะครับ และท่านก็จะมาถ่ายภาพกันณจุดนี้นะครับ สวยงามครับ ชมดอกไม้ตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนนี่ก็ต้อง ชมแสงสีแล้วก็ฟังดนตรีในสวนนะครับ ทุกวันเสาร์ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ นั่งฟังดนตรีในสวนนะครับ เป็นลานดนตรี ไกลๆนู่นนะครับ เดินจนครบแล้วนะครับ ก็เหนื่อยก็มานั่งพักบริเวณให้นั่งพักถ่ายภาพ เก้าอี้ก็จะมีปีกผีเสื้อนะครับ ให้นั่งถ่ายภาพ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ เชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 20 ถ้าชอบยังไงกดติดตามช่องKoonTrip YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้คงมีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ